ความจริงวิกฤตประชาธิปไตยประเด็นที่สิบหก สื่อมวลชนไทยเหตุใดจึงไม่มีความเป็นกลาง
ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน มักมีการเสนอหลักการว่าควรให้สื่อดูแลกันเอง ควบคุมกันเอง ความหมายก็คือไม่ให้รัฐบาลมาควบคุมสื่อ ซึ่งก็มีส่วนถูกอยู่บ้าง แต่โดยหลักการแล้วผมไม่เห็นด้วยมาตลอด ผมเห็นว่าเป็นแนวความคิดที่ไม่ถูกต้อง และเห็นว่า สื่อต้องรับผิดชอบต่อสังคม และสังคมต้องดูแลสื่อได้ สังคมจำเป็นต้องหากลไกวิธีการที่สามารถดูแลและสื่อสารกับสื่อ เพื่อให้สื่อทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์ และไม่เป็นอันตรายต่อสังคม
ในช่วงสามปีที่ผ่านมา สื่อมวลชนกระแสหลักของไทยได้มีบทบาทอย่างมากในกระบวนการทำให้บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย จึงมักมีคำถามว่า ในการทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย จะแก้ปัญหาที่เป็นอุปสรรคนี้อย่างไร ก่อนที่จะพูดถึงบทบาทสื่อมวลชนไทยกับประชาธิปไตยเป็นการเฉพาะเจาะจง ควรจะคิดกันก่อนว่าเราจะใช้หลักการอะไรในการวิเคราะห์และประเมินสื่อ
สื่อมวลชนที่ดีมีหน้าที่เสนอข้อมูลข่าวสารต่อสังคม ซึ่งควรจะเป็นความจริง เป็นกลาง ไม่ทำให้ใครเสียหาย และพึงมีความรับผิดชอบในสิ่งที่เสนอ ในโลกปัจจุบัน สิ่งที่มีความจำเป็นมากกว่าเดิม คือความรวดเร็ว ทันการ และเป็นแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนที่มีความสำคัญต่อสังคมอย่างมาก ดูจากหลักการเหล่านี้ เราจะพบว่า สื่อมวลชนในบ้านเรามีปัญหาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว คนไทยเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการที่สื่อเสนอข่าวสารข้อมูลที่เป็นความจริง หรือไม่จริงกันสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ยินว่า ฉันชอบอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ เพราะเสนอแต่ความจริง ไม่ชอบฉบับนั้น เพราะมีแต่ข่าวที่ไม่เป็นความจริง หรือคาดเคลื่อนอยู่เรื่อย เมื่อสื่อเสนอข่าวที่ไม่เป็นความจริงไปแล้ว จะพบว่ามีการแก้ข่าวหรือขออภัยกันน้อย
หลักการที่ไม่ทำให้ใครเสียหายนั้นดูจะเป็นปัญหาใหญ่ที่มีการพูดถึงกันอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาลดลงไปมากนัก ผู้ต้องสงสัยมักถูกเรียกว่าโจรร้าย จนคนเชื่อกันไปทั้งบ้านทั้งเมือง แต่ต่อมาเมื่อความจริงปรากฏว่าตำรวจจับแพะ เขาก็เสียผู้เสียคนไปแล้ว ข่าวเสี่ยใหญ่ถูกฆ่าตายขณะควงสาวเข้าโรงแรมม่านรูด เอาเข้าจริงๆอาจจะกลายเป็นถูกแก๊งเรียกค่าไถ่จับตัวไปแล้วฆ่าทิ้ง แต่ก็ถูกประจานไปทั่วแล้ว แม้แต่เรื่องที่เป็นความจริง เช่นผู้หญิงถูกคุกคามทางเพศหรือเด็กเยาวชนทำผิดกฎหมาย การนำเสนอข่าวโดยเปิดเผยว่าผู้เสียหายเป็นใคร มักเป็นการซ้ำเติมคนเหล่านั้นจนอาจจะหนักหนากว่าเดิมเสียอีก
ความไม่เป็นกลางมักเข้ามามีปัญหาเวลาเสนอข่าวเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างสองฝ่าย เมื่อใดที่สื่อเลือกเสนอข่าวเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบขึ้นมาก ยิ่งถ้าหลักการในเรื่องต้องเสนอความจริงและไม่ควรทำให้ใครเสียหายถูกละเลยด้วยแล้วหลักการในเรื่องความเป็นกลางก็ย่อมเสียไปได้โดยง่ายด้วย สังคมไทยดูจะให้ความสนใจกับเรื่องความเป็นกลางของสื่ออยู่พอสมควรแต่ก็ดูจะเคยชินกับการพาดหัวข่าวในทำนองแดงคลั่งถ่วงชาติกับเหลืองปลื้มกู้ชาติหรือหมักยิ้มเยาะกล้าวพร้อมปราบ กับมาร์กยิ้มรับให้จัดการตามกฎหมาย จนเห็นเป็นเรื่องธรรมดาและต้องรับผลจากความไม่เป็นกลางของสื่ออยู่เป็นประจำทุกวันนี้โลกแห่งการเรียนรู้ไม่มีขอบเขตจำกัด สื่อแขนงต่างๆมีความสำคัญในฐานะเป็นแหล่งเรียนรู้ของสังคมไม่แพ้การศึกษาในระบบ สื่อที่มีปัญหาในเรื่องนี้ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดน่าจะเป็นฟรีทีวีซึ่งส่วนใหญ่ถูกขายสัมปทานให้กับเอกชนไปแล้วกลายเป็นธุรกิจเต็มตัวในแง่การกำหนดเนื้อหาสาระของรายการต่างๆทำให้รายการที่ไม่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ดีมีมาก และส่งผลต่อผู้คนมากกว่ารายการประเภทที่มีสาระสร้างสรรค์
จากปัญหาพื้นฐานนี้ย่อมไม่น่าแปลกใจเลยที่เมื่อเกิดวิกฤตทางการเมืองขึ้น สื่อมวลชนที่เป็นกระแสหลักจะมีบทบาทในทางส่งเสริมกระบวนการที่ทำให้บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยดังที่เกิดขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาแม้ว่าสื่อกระแสหลักมักไปทางเดียวกับผู้มีอำนาจจริงๆ ซึ่งดูจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วไป แต่ในเมืองไทยเรา สื่อมวลชนส่วนหนึ่งก็เคยมีบทบาทมากในการต่อต้านเผด็จการ ถึงแม้ว่าจะถูกมาตรการต่างๆอย่างโหดเหี้ยม สกัดกั้นขัดขวางการทำหน้าที่ของสื่อก็ตาม สื่อมวลชนในอดีตรุ่นแล้วรุ่นเล่าได้สร้างตำนานอันเป็นที่เล่าขาน และศึกษาอย่างต่อเนื่องกันมา
การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญสำคัญตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคม ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การปฏิรูปการเมือง การร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สื่อมวลชนมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศมีความเป็นประชาธิปไตยทั้งนั้น การที่สื่อมวลชนส่งผลต่อการล้มและตั้งรัฐบาลอยู่บ้างบ้างน้อยบ้างในแต่ละยุคแต่ละสมัยดูจะเป็นเรื่องธรรมดา ต้องยอมรับว่าสื่อมวลชนจำนวนมากมีส่วนสนับสนุนรัฐบาลทักษิณอยู่หลายปี จนกระทั่งตอนปลายของรัฐบาลทักษิณสื่อมวลชนกระแสหลักจึงได้เลือกข้างที่จะไม่เอาทักษิณ เมื่อเหตุการณ์บานปลายไปเกินกว่าการล้มรัฐบาลทักษิณเป็นการล้มระบอบประชาธิปไตย สื่อมวลชนซึ่งเลือกข้างไปก่อนแล้วจึงอยู่ในสภาพกู่ไม่กลับหนุนส่งการรัฐประหารกันไปเสียเลย
เกิดอะไรขึ้นกับสื่อ ใครปิดกั้นเสรีภาพสื่อกันแน่ หลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้นำคมช.ได้เชิญสื่อมวลชนหลายแขนงไปประชุม เพื่อข่มขู่ไม่ให้เสนอข่าวเกี่ยวกับพันตำรวจโททักษิณและพรรคไทยรักไทย สร้างความอึดอัดใจให้กับสื่อบางส่วน แต่สื่อที่เป็นกระแสหลักที่เลือกข้างกลุ่มพันธมิตรและรัฐประหารไปแล้ว กลับออกมาช่วยอธิบายว่า หลังการยึดอำนาจนั้นมีการริดรอนเสรีภาพสื่อน้อยกว่าสมัยรัฐบาลทักษิณ ความจริงที่สื่อกระแสหลักไม่รู้สึกว่าถูกปิดกั้นริดรอนเสรีภาพ ทั้งๆที่ถูกเรียกไปขู่โดยผู้นำการยึดอำนาจ ก็เพราะพวกเขาถูกห้ามในสิ่งที่ไม่ต้องการเสนออยู่แล้ว และก็ถูกขอให้ช่วยเสนอข่าวในเรื่องที่พวกเขาก็ต้องการเสนออยู่แล้ว การสมยอมกันในช่วงนั้นจึงมีผลในทางสนับสนุนการทำให้ประเทศไม่เป็นประชาธิปไตยให้ราบรื่นยิ่งขึ้น
ในช่วงสามปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าแม้ในสื่อกระแสหลักก็มีบทบาทต่างกัน มีสื่อบางส่วนที่เป็นหัวหอกอย่าง เอ เอส ที วี และหนังสือพิมพ์บางฉบับเช่นผู้จัดการทำหน้าที่เหมือนเครื่องมือโฆษณาของบุคคลหรือขององค์กรทางการเมืองมากกว่าจะเป็นสื่อมวลชน สื่อประเภทนี้มีบทบาทอย่างเด่นชัดทำให้บทบาทโดยรวมเอียงไปทางหนึ่งทางใดอย่างชัดเจน สื่อประเภทนี้สามารถเสนอความเท็จได้อย่างไม่จำกัด ใช้ข้อเท็จจริงบางส่วนที่เป็นความจริงมาเสริม ทำให้ส่วนที่เป็นเท็จนั้นน่าเชื่อถือมากขึ้น สามารถที่จะใส่ร้ายใครก็ได้เพื่อปลุกปั่นสังคมให้ผู้คนทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงโดยเกือบจะเรียกได้ว่าเสรี ถ้าจะมีการดำเนินคดีอยู่บ้างก็คงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกับสื่ออีกบางส่วนที่ตามกระแสหรือไม่ก็ถูกข่มขู่คุกคามจากสื่อประเภทนี้จนไม่กล้าที่จะทัดทานและพลอยตามกระแสไปด้วย ทำให้สื่อโดยรวมมีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างที่ผ่านมา
แน่นอนว่า ถ้าสื่อมีบทบาทอย่างที่ผ่านมา ใครที่จะผลักดันให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย ก็จะเป็นการที่ทำอะไรสวนทางกับสื่อ และย่อมจะพบว่าสื่อเป็นอุปสรรคและเป็นปัญหาต่อการพัฒนาประชาธิปไตย นี่เป็นโจทย์ข้อใหญ่สำหรับผู้ที่เคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต้องช่วยกันหาทางแก้ คงต้องจำแนกว่าเรามีโจทย์ที่ต้องแก้เกี่ยวกับสื่อสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือ ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจะทำอย่างไรกับสื่อดี ซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนเฉพาะหน้า กับส่วนที่สองคือ ทำอย่างไรสังคมไทยถึงจะมีสื่อที่ดีเป็นไปตามหลักการที่ถูกที่ควร ซึ่งดูจะเป็นปัญหาระยะยาวที่ต้องใช้เวลา
ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั้นได้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจขึ้นสองอย่าง ปรากฏการณ์แรกก็คือการหาทางทำให้สื่อบางส่วนอย่าง เอ เอส ที วี หยุดยั้งการโฆษณาอันเป็นเท็จ ปลุกปั่นยุยงให้คนงมงายบ้าคลั่งพร้อมที่จะทำผิดกฎหมายร้ายแรงอย่างที่ผ่านมา แต่การใช้ช่องทางทางกฎหมายก็ไม่เป็นผล ซ้ำร้ายดูเหมือนกับว่าสื่อประเภทนี้จะได้รับการคุ้มครองปกป้องจากฝ่ายบังคับใช้กฎหมายเสียด้วยซ้ำ เอ เอส ที วี มักจะเสนอความเท็จอย่างไม่มีจำกัด ใช้การเสนอความจริงบางส่วนมาสนับสนุนให้ส่วนที่เป็นเท็จนั้นน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น ใช้การโกหกซ้ำๆมาทำให้คนเชื่อว่าเป็นความจริง เอ เอส ที วี เอียงข้างอย่างชัดเจน การเลือกข้างของ เอ เอส ที วี เมื่อปลุกระดม ปลุกปั่น ยุยง โดยทำให้คนหลงเชื่อลัทธิบางอย่าง ก็ทำให้คนงมงาย บ้าคลั่ง พร้อมที่จะทำผิดกฎหมาย หรือสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงขึ้น โดยเข้าใจผิดว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นอยู่บนพื้นฐานของความจริง และความมีอุดมการณ์
การที่ เอ เอส ที วี มีบทบาทเช่นนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแค่ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายในทางห้ามปราม ทั้งยังได้รับการคุ้มครองปกป้อง และส่งเสริมจากกลไกรัฐได้เป็นเงื่อนไขสำคัญ ทำให้สังคมไทยแตกแยกอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน บทบาทของ เอ เอส ที วี จะนำสังคมไทยก้าวไปสู่ความรุนแรง และกลายเป็นวิกฤตที่ใหญ่หลวงได้ในอนาคต ถึงอย่างไร สังคมไทยคงต้องหาทางที่จะใช้ช่องทางทางกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาต่อไป บางทีปัญหา เอ เอส ที วี กับปัญหานิติรัฐควรจะถูกหยิบยกขึ้นมาให้เป็นประเภทเดียวกันไปเสียเลยก็ได้
อีกปรากฏการณ์หนึ่งคือการเกิดสื่อฝ่ายประชาธิปไตยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวิทยุชุมชนจำนวนมากหรือสถานีโทรทัศน์ดีสเตชัน เข้าใจว่าผู้ที่ต้องการการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยได้สรุปบทเรียนจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่า ปล่อยให้กลุ่มพันธมิตรโฆษณาชวนเชื่อโดยไม่มีการนำความจริงหรือความเห็นที่แตกต่างมาชี้แจงบ้างเลยนับวันจะสร้างปัญหาสะสมมากยิ่งขึ้นไปเรื่อย จะหาทางออกด้วยการอาศัยกฎหมายบ้านเมืองไปใช้แก้ปัญหาสื่อของกลุ่มพันธมิตรก็หวังพึ่งไม่ได้ ฝ่ายประชาธิปไตยจึงต้องสร้างสื่อของตัวเองบ้าง นี่จึงเป็นเรื่องจำเป็นและเข้าใจได้ ข้อดีของสื่อที่ฝ่ายประชาธิปไตยสร้างขึ้นเองที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันคือการเสนอความจริงไม่ใช้ความเท็จสู้กับความเท็จ
ส่วนความเป็นกลางนั้นคงมีคนจำนวนมากเข้าใจได้ว่าเป็นไปไม่ได้เสียแล้ว ถ้ายืนอยู่กับการเสนอแต่ความจริงถูกต้องทางวิชาการ อยู่บนหลักการประชาธิปไตยแล้ว ถึงไม่เป็นกลางก็คงต้องเรียกว่าเอียงไปทางฝ่ายประชาธิปไตย ในสภาพความเป็นจริงของสังคมซึ่งฝ่ายที่รักษากฎหมายไม่เป็นกลางอย่างที่เป็นอยู่ การเลือกข้างประชาธิปไตยก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เสียแล้ว
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรากำลังได้เห็นแนวทางใหม่ของสื่อที่ประกาศตัวชัดว่าสังกัดค่ายทางการเมือง เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ในอนาคตข้างหน้าและค่อนข้างหมิ่นเหม่ต่อวิชาชีพสื่อมวลชน เพราะคนทั่วไปคาดหมายว่าสื่อจะต้องเป็นกลางซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่สามารถเกิดขึ้นได้แม้กระทั่งในประเทศที่พัฒนาแล้ว
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในสหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือยุโรปตะวันตก สื่อที่เป็นของเอกชนประกาศตัวเปิดเผยว่ามีจุดยืนของตัวเองอย่างไร และเข้าข้างใด แต่จุดยืนดังกล่าวจะไม่ก้าวก่ายไปถึงการนำเสนอข้อมูลและข่าวสาร โดยถือหลักการว่า ข้อเท็จจริงในข่าวคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ความเห็นเป็นเสรี ในฟิลิปปินส์นักการเมืองที่ทรงอิทธิพลทั้งที่เป็นฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ต่างก็เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ และบางคนลงมือเขียนคอลัมน์เสียเองด้วย แต่ข่าวที่นำเสนอก็เป็นข้อเท็จจริงล้วนๆ
การมีสังกัดค่ายของสื่อซึ่งอาจจะแปลกใหม่สำหรับเมืองไทยจึงไม่น่าจะเป็นคำถามใหญ่โตหากคุ้นเคยกันนานเข้า แต่ประเด็นคำถามก็อยู่ที่ว่าถ้าอยากจะให้ประเทศไทยมีลักษณะประชาธิปไตยที่อยู่ด้วยกันอย่างสันติและมีขันติธรรม แม้มีความเห็นต่างกันได้การมี เอ เอส ที วี ได้ก็ต้องมี ดี ที วี ได้ เพียงแต่ต้องอยู่ภายใต้หลักการที่ชัดเจนว่าไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรงและความแตกแยกในสังคม โดยที่สามารถผ่อนปรนในเรื่องของความไม่เป็นกลางของทัศนะและความเห็น ในระยะยาวยังอยากเห็นสื่อทุกประเภทหันมาใช้หลักการที่ถูกที่ควรอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน กล่าวคือสื่อเสนอแต่ความจริงและต้องรับผิดชอบต่อสังคมในสิ่งที่ตนเองเสนอ มีความเป็นกลางสร้างสรรค์เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองและระบอบประชาธิปไตย
สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องส่งเสริมให้มีการนำหลักการสำคัญสำคัญมาใช้ในการประเมินและวิจารณ์สื่อ สร้างวัฒนธรรมที่สังคมมีหลักมีเกณฑ์ที่ดีในการตรวจสอบและดูแลสื่อ ในประเทศอื่นๆหลายประเทศได้เคยเกิดเหตุการณ์ที่สื่อมวลชนออกนอกลู่นอกทาง จนมีส่วนสำคัญในการสร้างและขยายความขัดแย้งในสังคมขึ้น ต่อมาสังคมจึงได้หาทางที่จะต้องช่วยกันดูแลสื่อ และสร้างวัฒนธรรมที่สื่อต้องรับผิดชอบต่อสังคมขึ้น จากปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเองในไม่กี่ปีมานี้ ทำให้สังคมไทยเรายิ่งต้องให้ความสนใจ ศึกษาหาบทเรียนจากประเทศต่างๆรวมทั้งบทเรียนจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในประเทศเราเอง เพื่อที่สังคมไทยจะได้ดูแลและส่งเสริมบทบาทของสื่อมวลชนได้อย่างเหมาะสมต่อไป
ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมักมีการเสนอหลักการว่าควรให้สื่อดูแลกันเองควบคุมกันเอง ความหมายก็คือไม่ให้รัฐบาลมาควบคุมสื่อ ซึ่งก็มีส่วนถูกอยู่บ้าง แต่โดยหลักการแล้วผู้เขียนไม่เห็นด้วยมาโดยตลอดเห็นว่าเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้อง และเห็นว่าสื่อต้องรับผิดชอบต่อสังคมและสังคมต้องดูแลสื่อได้ สังคมจำเป็นต้องหากลไกวิธีการที่สามารถดูแลหรือสื่อสารกับสื่อ เพื่อให้สื่อทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นอันตรายต่อสังคม